声に出して伝える One love こんな私に咲いた flower。 I wanna see your smile and I sing for you。ねえ、こんな気持ちいつからだろう。もう高鳴る胸抑えきれない。今日出会ったこと、過ごした時間、そう全部全部知りたくなる。
โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นไอติมรูปแบบใหม่
ใช่ค่ะ
คาเนะ โมจิแล้วมันเกี่ยวข้องไงกับโคโคโร
ดีว่าทางเจ้าของร้านน้องหญิงนะคะก็เห็นว่าเรามีของคาวแล้วที่เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็เลยอยากมีขนมหวานด้วยลูกค้าหลายๆท่านกินเสร็จแล้วเรียกร้องอะค่ะน้องก็เลยรู้สึกนึกถึงขนมหวานที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เลยนึกถึงไอศกรีมโมจิอะค่ะที่ตอนนี้กำลัง
อืม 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 อืม
ฮิตมากนะคะ ตอนนี้ดังมากๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการที่โคโคโรราเมงหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอยู่ๆมันคุยเลยมายังไงเดี๋ยวสิค่อยบอกคน
น้องหญิงอ้วนขึ้น
<laughs> คาเนะโมจิ
ค่ะ
จริงๆแล้วคาเนะโมจินี่
เป็นแฟรนไชส์
เป็นแฟรนไชส์มีชื่ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะที่ดังมากในกรุงเทพตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้วเราก็ไปซื้อมา
ใช่ค่ะ
แล้วความเด่นความพิเศษของคาเนะโมจิคืออะไร
ก็คือในส่วนของตัวเนื้อแป้งนะคะจะค่อนข้างเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็ไอศกรีมข้างในจะสดใหม่เสมอ
อืม
เมื่อคุณเอากลับไปทานที่บ้านแล้วนะคะไม่ว่าจะกินเลยก็ดีนะคะซึ่งเอากลับไปบ้านแล้วก็ยังคงใหม่สดแล้วก็อร่อยเหมือนเดิม
โอ้แล้วกลับไปบ้านมันไม่ละลายเหรอ
ไม่ละลายค่ะจริงๆถ้าตรงนี้ไม่หั่นนะคะลูกค้าหลายคนมีคนบางคนซื้อไปถึง56ลูกทีเดียวแล้วก็เอากลับไปบ้านนะคะแล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะรับประทานได้เหมือนเดิมเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะหมดตั้งแต่ที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้ว
อืม <laughs> คือนอกจากที่จะมันจะอยู่หน้าร้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากที่ลูกค้าจะสั่งมานั่งกินตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะซื้อ take home ไปบ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ
รสเด็ดๆของเรานี่มีหลายรสมากอย่างเช่น
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นช็อกโกวานิลาค่ะ
ช็อกโกวานิลา
ค่ะก็คือการเอาวานิลานะคะแล้วก็มาหั่นแล้วก็นำมา shake คู่กับผงไมโล
อื
แต่ว่าวันนี้เรากลัวว่ามันจะเหนอะเราเอาเรื่องสีสันมาให้นะคะ
ม เอาสีสันมาให้
ก็จะมีเป็นสีฟ้าจะเป็นรสนมค่ะ
รสนม
ค่ะชมพูจะเป็นนมถั่วแดงค่ะนมเย็นถั่วแดง
เอาอะไรก่อนดีอะ
ได้หมดเลยค่ะเมลอนสีเขียวสวยๆค่ะ
แล้ว มีท็อปปิ้งด้วยนะนู่นนี่นู่น
ใช่ค่ะท็อปปิ้งตรงนี้ก็เด็กๆนะคะส่วนใหญ่อยากให้มีสีสันก็สวยงามทำได้เลยค่ะ
กินนมก่อนกินนมก่อน
ได้ค่ะนมสีฟ้าค่ะ แป้งมันจะนุ่มพอดีค่ะ
นมฮอกไกโด
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
นี่ลองดูค่ะเมลอนสีสวยมากค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ข้างในจะเป็นสีเขียว <laughs> ไม่ได้ละลาย
อร่อยมาก คุณภาพของไอติมอ่ะ
ค่ะ อันนี้เราการันตีเลยค่ะเราใหม่สดแล้วเราก็ขายเร็วมากเมื่อวันก่อนเพิ่งสั่งมาอีกหลายล็อตเลยเพราะว่านักเรียนให้ความสนใจมากที่ภูเก็ตเพราะว่าที่ภูเก็ตมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
อร่อยมาก มีท็อปปิ้งแบบนี้นะแล้ว
น่ารักค่ะ
ไอศครีมตัวเนื้อไอติมมันก็อร่อย แล้วตัวแป้งโมจิก็อร่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันลงตัวมากควรจะกินอะไรต่อ
ลองเป็นเมลอนไหมคะเมลอนด้านในจะเป็นสีเขียวสวยค่ะ
เมลอน แล้วหอมด้วย
ใช่ค่ะ
คือความเก๋ไก๋ของโมจิไอศครีมที่เนี่ย ก็คือต้องบอกว่า ไอติมมันชัดเจนในรสชาติของมัน
ใช่ค่ะ นี่หนูขานรับด้วยได้ไหม
ผ่านได้
อ๋อโอเค
ลูกน้องเสียงอ่อย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า กลัว
<laughs>
รบกวนเรา
ใช่ค่ะน้องโกรบกวนทีมงานค่ะ
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วมันแบบ
นี่ยังมีอีกหลายรสชาตินะคะที่ออกมาให้เห็นมีแค่ตอนนี้จะมีบลูเบอร์รี่ชาเขียววานิลานะคะยังมีค่ะมีมะม่วงเผือกนะคะชานม
มีอะไรอีกแล้ว ชาเขียว เราอยากกินช็อกโก้วานิลา
มอคค่าชิพ ยินดีเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องเสกมาให้ช็อกโก้วานิลาหนึ่งค่ะ
เออ <laughs> อืม
อ่า จะมี มะนาวก็มีค่ะ
อร่อยมาก
โยเกิร์ตก็ได้นะคะตอนนี้ก็มีแล้ว มะม่วงตอนนี้ฝรั่งชอบนะคะ ฝรั่งชอบรสมะม่วงค่ะ
มีหลายอันเลยอ่ะ ไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนเลยค่ะหนูเอาตัวเองเป็นประกัน
โอเค
ได้ค่ะ
<laughs> วานิลา หอมมาก
ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วชอบรสชาติไหนคะลองตัวถ้าบลูเบอร์รี่จะเป็นเปรี้ยวสุดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าหลายๆคนชอบตัวไหนบางคนผู้หญิงอยากจะรักษาหุ่นนิดนึงอยากได้รสชาติเปรี้ยวๆไม่อยากกินเป็นนมๆก็เป็นบลูเบอร์รี่ได้ค่ะ
กำลังรักษาหุ่นพอดี
<laughs> เหมือนหนูเลยค่ะรักษาหุ่น
บลูเบอร์รี่
<laughs> เรียบร้อยค่ะช็อกโก้วานิลา
อืม อืม เปรี้ยวอร่อยอ่ะ
ได้ค่ะ
แล้วรสสัมผัสของมันนะ คือบอกว่าเป็นเมลอนมันก็คือเมลอนคือนมก็แบบฮอกไกโดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
นมเย็นถั่วแดงค่ะ
นมเย็นถั่วแดง
กินแล้วเย็นชื่นใจค่ะผู้ใหญ่ชอบค่ะรสนี้ จะมีถั่วข้างในติดมาด้วยเลย
อืม
เป็นไงบ้างคะพี่
อร่อยมาของโปรดแล้ว
อันนี้ของโปรด เป็นช็อกโกวานิลานะคะ
โกวานิลา
ค่ะ
เอาผงช็อกโก้มาผสมด้วย
ใช่ค่ะถ้าใครอยู่บ้านสามารถทำกินเองได้ด้วยนะสมมติซื้อไอติมเราไปใช่ไหมคะมีผงไมโลอยู่บ้านก็ลอง shake ได้ทุกรสชาติเหมือนกันค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
หอม
เคยแอบลองทำอยู่
จริงไหม
จริงค่ะ
แต่ต้องซื้อไอติมจากที่นี่นะ
ใช่ค่ะมีที่นี่ที่เดียวที่ภูเก็ตค่ะ
คาเนะโมจิ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากและอร่อยมาก
ใช่
กลุ่มลูกค้าเป็นไง
จริงๆทุกช่วงอายุเลยนะคะมีทั้งน้องๆนักเรียนนะคะแล้วก็มีทั้งผู้ปกครองนะคะแล้วก็มีทั้งวัยทำงานวัยรุ่นนะคะซื้อฝากเพื่อนที่ทำงานกันเยอะแยะเลยค่ะ
อร่อยมาก
มีทั้งหมด16รสชาตินะคะตอนนี้แล้วก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะ
อร่อยมาก
คาเนะแปลว่ารวยค่ะ กินแล้วรวยค่ะ คาเนะแปลว่ารวยค่ะเป็นรูปเงินค่ะ
เอามา
สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปสิงโตถือเงินนะคะถ้าพี่สังเกตด้านหน้า
เออใช่ใช่
เนี่ยค่ะจะเป็นเหรียญทองเหรียญเงินนะคะคาเนะภาษาญี่ปุ่นแปลว่ารวย
เพราะว่ารวย
ใช่กินแล้วก็รวย
รวย เอามาอีกเท่านี้เลย
<laughs>
แพงนะ
ไม่แพงเลยนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็2ลูก49นะคะซื้อ4ลูก98แล้วก็ถ้าซื้อ8ฟรี1ไปเลยค่ะ
ไหนเธอบอกว่าเธอพูดไม่เก่งอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็
ร้านนี้เนี่ยชอบออกตัวว่าพูดไม่เก่งตั้งแต่เจ้าของร้านมาถึงผู้จัดการ
อันนี้ก็ครั้งแรก
เหมือนกันเลยนะ
อ่าก็
แต่ไม่ต้องพูดเลยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ยินดีอ่ะ ค่ะ
อิ่มอร่อยเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นโคโคโระราเมงหรือว่าจะเป็นคาเนะโมจิเฮ้ยสุดยอดมากนะครับสุดยอดความอร่อยมากมาก
ยินดีค่ะ ค่ะ
อิ่มจริงๆถ้าเขาจะมาที่โคโคโระราเมงหรือว่าคาเนะโมจิแบบนี้ต้องมาที่ไหนฮะ
ค่ะ ได้ค่ะร้านเราตรงนี้ตั้งอยู่ที่นะคะห้างรามไลท์อเวนิวเปิดใหม่ชั้น1นะคะอยู่ข้างๆเส้นหงเลยถ้าใครไม่ทราบนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นอยู่บนถนนดีบุกนี่เองนะครับเข้ามาอยู่ชั้นหนึ่งติดกับศูนย์อาหาร
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ food court ของทางห้างเลย
นะครับ คุณก็จะเจอกับร้านน่ารักน่ารัก
ได้
แนะนำให้มากินเลยว่าราเมงก็แบบสุดยอดจริงๆนี่คือ
เรามี Delivery ด้วยนะคะ
อ้าว
ค่ะสามารถโทรสั่งได้นะคะที่เบอร์ 076682955 ค่ะ
สำรองที่นั่ง
ได้ค่ะเบอร์นี้เหมือนกันใช่ค่ะ
เบอร์เดียวกันนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ
076นะคะ682955ค่ะ
ครับผมแหม่สุดยอดมากๆแล้วนะครับ
ได้
ติดตามรายการของเราได้ครับ Green Kitchen
Kitchen ค่ะ
กับความอร่อยและความล้ำค่าจริงๆ ในการเดินทางออกไปทัวร์แล้วก็กินอย่างชื่นใจ พร้อมกับความอร่อยที่รังสรรค์มาให้คุณได้ชมกันที่นี่ครับ GreenonTV Energy for Life KPC Cable TV ช่อง 2 นะครับ
สอง
Green Kitchen ครับ จะกลับมาเจอคุณใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณแอนและคุณหญิงมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ